ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของนักกอบนะคะนักกอบ เพิ่นไปเก็บเห็ดนะคะ อยู่ในดอนปูตาหรือสถานที่ปูขาวนะคะ ไปเห็นเต่าทองนะคะ เต่าทองตัวใหญ่นะคะ เต่าเนี่ยเต่าทองตัวใหญ่เต่าเผือกเต่าทองนะคะ เพิ่นก็เลยขอเลขนะคะ อธิษฐานขอเลขเห็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ เพิ่นบ่สบายเพิ่นนอนนอนเว้าก็ได้ เป็นหยังคือได้ไป ไปในดอน
เข้าไปเบิ่งเห็ด
เห็ดไข่บ่
แม่นครับ
นักกอบเราไปเก็บเห็ดไข่เราบ่สบาย ได้ยินเขาเจ้าโซกันว่าไปเห็นเต่าทองแม่นบ่
ครับ
เอามันโตสีทองเลยบ่
ตัวสีทองกระดองสีทองเลย
ตัวใหญ่โตตัวใหญ่ส่ำใด
ก็ใหญ่เติบอยู่ผมก็
เดี๋ยวเรา ถามกันเห็นเห็นตั้งแต่ต่องวดพุ่นนั้นบ่
อันใดครับ
เต่านี่แหม
เห็น ย่างมาหาเลยนั่นแหล้ว
เอ่อเลขออกวันที่หนึ่งเอ่อนักกอบเห็นแต่วันที่เท่าใด
แม่น ประมาณวันที่สองที่สามนี่ล่ะ
อืมเห็นตั้งแต่ต่องวด ไปจั่งใดเพิ่นคือได้ย่างมาหาคนเพิ่นบ่ย้านคนเลยแม่นบ่
บ่ย่างมาคือเสียงผู้เฒ่าย่างมาหาเลย
อ้าว
เสียง
น้ำหนักคิดว่าจักโลได้อุ้มเบิ่งบ่
จับขึ้นมาถ่ายเบิ่งอยู่ก็หนักก็สิประมาณหนักเติบอยู่
ได้ได้ถ่ายคลิปไว้บ่
ได้ถ่ายแต่รูปมา
อุ้มอุ้มขึ้นเลยแม่นบ่
ครับ จับอุ้มขึ้นก็ถ่ายรูป
อืมเสียงคางฮือๆมาคือผู้เฒ่านี่บ่
เสียงย่างเหยียบใบไม้มาคือเสียงผู้เฒ่าน่ะย่างมา
อืมขนลุกบ่
แต่แรกก็ขนลุกอยู่
คือดี
พอเหลียวไปเบิ่งแล้วเต่าก็เลยหยิบขึ้นมาเบิ่ง
อืมแล้วก็ไปดีเนาะไปพ้อเต่า อันผู้ลางคนไปไปพ้องูจงอางใหญ่ตัวเท่อต้นพร้าวน่ะ
แต่
แล่นหัวเสียบพู้นเดะน่ะผู้ลางคนน่ะแต่ว่าบ่รู้
อืม
แต่ว่าไอ้น้านนทิยาไปบ่เคยเจอ เพราะว่าบอกกับปู่อยู่ว่าอย่าให้เห็นอิหยังเป็นตาย้านกันเป็นตาย้านนี่บ่มาไหว้บ่มาอั่นปฏิบัติอยู่นี่ เพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เห็นดอก
เออ
เอ่อก็จะมีแต่เสียงไก่นั่นนะไก่ป่าหรือไก่ชาว้บ้านเขาไปกินนั่นกินนี่
โอ อืม
เขี่ยใบไม้นั่นแหละบ่มีเสียง
อั่นเสียงย่างมาคือคน
บ่เห็นหยัง
คือคนเลยนี่
อืมคางฮือๆมาติ
คือ คือคนเป็น เป็นเสียงย่างเป็นคนย่างมา
บ่
จน มาไกลจั่งว่าเป็นเต่า
เสียงย่างมานำมาข้างหลังคือจั่งใด
เออ เสียงย่างเหยียบใบไม้อยู่ข้างข้าง
อืม
เพราะว่า
น้ำหนักคิดว่าจักโลคิดว่า
บ่ บ่ สี่ห้าโลนี่ล่ะ
ป๊าดแต่ว่าเป็นตัวสีทองแม่นบ่
ครับ กระดองสีทองแต่หัวนี่เป็นหัวสีชมพู
อืมเป็นเต่าเผือกบ่คะ
เป็นเต่าเผือกนี่ล่ะ กระดองสีทอง
ได้ยินนั่นแม่ตั้นว่าที่สำคัญเต่าทองบ่ทองธรรมดาเด้อนนทิยา
อืม
น้าก๊อปเห็นฮอดเลขสามตัวแม่นบ่
ครับ
อืมไสเต่าเป็นตัวจั่งใดถ่ายไว้บ่มาให้
เลขอยู่
เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่ บ่ทันได้ลบแม่นบ่
บ่ครับ
ถ่ายตั้งแต่วันที่สองเด้อค่ะน้ากอบเราบ่สบายนนทิยาเลยว่าเอาที่สบายใจให้เพิ่นนอนคุยก็ได้นะคะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานหลายมื้อแล้วแม่นบ่ อื้อ พี่น้อง เอาเอาเอาใส่ละแว่นข่อยอยู่ไส เดี๋ยวจับโทรศัพท์ไปแป๊บนึง ให้น้ากอบจับเดี๋ยวนนทิยาจะ ใส่แว่นก่อน ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เพื่อเพิ่นมีโชค ขยายได้เด้เนาะ
ครับ
อืม เอ่ออธิบายก่อนเด้อค่ะเต่าโตนี่อยู่ภูมิปู่ขาวนะคะปู่ขาวที่นนทิยาไป เอ่อปฏิบัติไปไหว้ไปขอพรไปซื้อพวงมาลัยซื้อผลไม้ไปไหว้ทุกวันพระนะคะ ปีเอ่อเดือนหนึ่งนนทิยาจะไหว้ประมาณสี่ครั้งนะคะ นะคะ นะคะอยู่ภูมิภูมินั่นนะคะ ประมาณจักโลก็อุ้มขึ้นมาเบิ่งนะ
ประมาณสี่ห้าโลนะครับ
อืม เอาคือเลข เอา เอฟ ซี เห็นเลขบ่เราเลขนะก็เห็นอยู่ไส
เลขอยู่หม้องข้างกระดองเห็นแต่มื้อแรกพอ พอเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เห็น
ข้าง บ่ เอาให้ เอฟ ซี ส่องก่อนเด้อเพิ่นเห็นตัวใดเพื่อเพิ่นโชคดี ห้าถือเลขน้ำเต้าทอง เราอยู่ท้องมีบ่เจ้าทายไว้บ่ท้องหรือเจ้าทายไว้แต่ส่วนโตเพิ่น
ท้อง ท้องว่าถ่ายไว้อยู่
อืม เดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขตัวใดได้ยินแต่ คนลือไปเคิงหมู่บ้านว่าน่ะก็เห็นเลขสามตัวอยู่เต่าทองภูมิปู่ขาว
ครับ
อ๋ออันนี้อยู่ท้องเพิ่น
แม่น
เออว่ะ ตรงนี้ตรงนี้คล้ายๆเลขแปด อืมตัวสีทองอีหลีเนาะ
ครับ
เสียงยางข้างฮื้อๆมาคือผู้เฒ่านี่บ่
ครับย่างมาคือเสียงเป็นคนย่างเลย
เพิ่นเพิ่นสิถามแน่เนาะว่ามาหยังเนาะอื
<laughs>
ม ก็เลยไปอุ้มขึ้นเบิ่งแล้วบอกเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
ก็มีแต่บอกว่า ขอหวยขอหยังนำเพิ่นซื่อ
บัดนี้เพิ่นให้เห็นตัวใดเนาะก็
เห็นอยู่ ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งได้บ่
อืมเห็นตัวใหญ่ๆตัวสีแดงหรือสีดำ
สีดำ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
อยู่อยู่ข้างข้างกระดองเพิ่นแม่นบ่
ครับ
อื
เห็นนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
ม มันลบมันบ่
ครับ
มื้อแรกที่เห็นนี่ตัวใหญ่ๆเลย
นี่มื้อแรกเห็นเห็นอยู่นี่
อืม เพิ่นว่าเพิ่นเห็นตั้งแต่มื้อแรกที่ เห็นศูนย์ห้าหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดค่ะ ตอนนี้ลบมันบ่เนาะก็
ครับ
อืม เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้
ผม เลิกงานมาตอนค่ำแล้วมื้อนั้นเพิ่นว่าเห็ดไคออกเลยคิ
อ่าเลข อืม
เข้าไปเบิ่งเบิด
ไปไปตอนเช้าหรือตอนแลงก่อน
ตอนค่ำ
ตอนแลง
เพิ่งเลิกงานมา
อืมเลขศูนย์ห้าหนึ่งนี่โตได้ชัดหรือว่าชัดทอกันทั้งสาม
เลขตัวชัดเลขห้าหนึ่ง
อืมถ้าตัดมันจะเป็นศูนย์ห้ากับห้าหนึ่ง
ครับ
กับศูนย์หนึ่งเนี่ยเนาะ ศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งโตที่ชัดที่สุดคือห้าหนึ่งมันบ่
ครับ
อืม ถ้าเจ้าเน้นนี่เจ้าสิเน้นห้าหนึ่งได้บ่นะก๊อป
ครับ
อืม สรุปเด้อพี่น้องเลขเต่า เต่าทองนะก็ไปไปเก็บเห็ดนะคะ เพิ่นไปเก็บเห็ดโคนหรือเห็ดตะไคร้อยู่ อ่าป่าที่ที่ปูขาวอยู่นะคะภูมิปูขาวที่นนทิยาไปไหว้ทุกวันพระนะคะ เพิ่นไปเห็นเต่าทอง ไปเห็นตั้งแต่วันที่สองต่องวดนะคะ เพิ่นเห็นเลขสามตัวอยู่กระดองเต่าคือศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ นะคะ นนทิยาตัดให้ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งตัวเน้นคือเน้นที่สุดคือห้าหนึ่งงวดนี้เป็นงวดแรกเป็นว่าที่เห็นนี่
ครับ
บ่เคยเห็นจักเที่ย
บ่ครับ
ขอเลขนำเพิ่นอันเจ้าว่าขอเลขแล้วเพิ่นก็ให้เห็นเลขเลยแม่นบ่
ครับ
อืมคือดีแท้
บ่ ถ่ายแล้วก็ปล่อยเพิ่นไป
อันสมมุติว่าเห็นสมมุติว่าเลขในนี่ออกเจ้าสิไปนำหาไสล่ะบัดนี้
<laughs>
<laughs>
เพิ่นก็สิอยู่หั้นแหล้วสิเป็นเต่าเต่าตะปูอยู่หั้นแหล้ว
อื ม ในดอนปู่ตาปู่ขาวนี่ตั้งแต่ไปเก็บเห็ดนี่ไปประจำบ่แม่นบ่
ครับ เคยเห็นแต่
เคยเคยเห็นจักเที่ยบ่
ประมาณสามสี่ปีที่ก็
สามสามสี่ปีย้อนหลัง
ครับ
เคยเห็นเต่าบ่
เคยเห็นเนี่ยเต่า
แต่ว่าตัวน้อยกว่านี้แม่นบ่
โต แม่นครับตัวแต่ว่าตัวสีทองคือกัน
เคยเห็นแต่ว่าตัวน้อยกว่านี้
ครับ
สี่ห้าปีย้อนหลัง
ครับ
แล้วตอนนั้นเคยเคยเห็นเลขบ่
ตอนนั้นก็ถูกเลขนำ
น้ำเต่านี่
ครับ
อ้าวบ่แม่นตัวเดียวกันบ่
เพราะว่าตอนนั้นก็นี่ก็ เห็นแล้วปุ๊บแล้วก็ถูกเลขนำ
เอ่อตอนย้อนหลังห้าปีที่แล้วเจ้าก็ไปเก็บเห็ดเจ้าก็เห็นเต่า
ครับ ครับ
ตัวสีทอง
ครับ
แล้วตัวน้อยกว่านี้
ครับ
เจ้าเว้าว่าจั่งใดงวดนั้น
วันนั้นก็บ่ได้เว้าหยังมีแต่ จับเบิ่งว่ามีเลขบ่
เห็นตัวใดงวดนั้นจำได้บ่
ก็ นี่แหละครับตัวเก่านี่ล่ะเลข
แล้วเลขมันออกหยังในงวดนั้นออกหยัง
วันห้าหนึ่ง งวดนั้นมันออกห้าหนึ่งจั่งใดครับ
อืมเห็นอยู่ลักษณะกระดองคือเก่านี่บ่
ครับ
อ้าว อื
เลย
ม
เลยถูกห้าหนึ่งก็เลยตอนนั้น
สรุปว่าเพิ่นให้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้ดูเนาะหลายๆปีจั่งให้เห็น
ครับ
แปลกเนาะเสียงย่างมานี่คางฮือๆมาคือผู้เฒ่าเลยบ่
ครับ
เห็นแล้วตื่นบ่
ตอนแรกก็ตื่น
อื
ตอนแรกนึกว่านึกว่าเป็นคนย่าง
ม อ
พอแต่
ื
เหลียวเบิ่งแล้วบ่มีคน
ม เห็นผู้เป็นคล้ายๆผู้เฒ่า
รถ ครับ
บัดเป็นเต่าเพิ่นเพิ่นมาอยู่หม้องบริเวณใดใกล้ๆภูเขาบ่
อยู่หม้อง ก็อยู่หม้องเลาะตะปูอยู่แหมครับ
โอ้โซนพี่
ครับโซนหม้อง
โซนทางไอ้หม้องปู่ตาอยู่นี่สิเป็นเห็ดไข่เด้อ
ครับ ครับ แม่นครับ
ได้บ่มื้อนั้นไปเก็บเห็ดไข่ได้บ่
บ่ครับ เพราะว่าพ้อเต่าแล้วก็ออกมาเลย
บ่ได้เลขได้แต่ไอ้ได้แต่เลขบ่ได้เห็ดได้แต่เลขสามตัว
ครับ ครับ
มาอ่อนหลอด
<chuckles>
อ้าวพี่น้องสรุปนะก็เพิ่นไปเก็บเห็ดบ่ได้เห็ดได้แต่เลขพี่น้อง ไปพ้อเต่าทองนะคะเพิ่นก็เลยขอโชคขอลาภเห็นเลขสามตัวคือศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ตัดให้แล้วศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งนะคะ เจ้าเน้นหาหนึ่งมันบ่
ครับ
เพราะว่าหาหนึ่งมันชัดบ่
ครับ
ถ้าซื้อนี่สิซื้อจังไดซื้อบนล่างหรือจังได
ก็สิซื้อบนล่างครับซื้อห้าหนึ่ง
นะคะ อื
บนล่าง
มนะคะนักกอบเราก็จะซื้อบนล่างพี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งเพิ่นบอกว่าห้าปีที่แล้วก็เห็นแบบนี้โตสีทองคือกัน แล้วเพิ่นก็โชคดีนะคะนะคะ ผ่านไปหลายปีแล้วก็ยังมาเห็นโตเก่าแล้วก็โตใหญ่ก็เก่าแล้วก็เป็นเลขโตเก่านะคะนะคะ ขอบคุณนักกอบหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของนักกอบนะคะ
ครับ <chuckles>